คือมีเลือดกระปิบกระปอยอยู่เรื่อยๆ กดไปที่หน้าท้องเลือดมันก็จะไหลออกมาเยอะเลย พอหมอตรวจปั๊บเนี่ยก็บอกเลยว่าเป็นมะเร็งเป็นระยะที่ 3-4 ลามไปที่กระดูกเชิงกรานพอให้คีโมไปแล้วเนี่ยเรารู้สึกเราเหนื่อย เราเพลีย เราไม่มีแรง ให้ไปประมาณสัก 4 หรือ 5 ครั้ง ลูกสาวอยู่อเมริกาก็โทรมาบอกว่าแม่ลองใช้นวัตกรรมอันนี้ของดรคนนี้ดูซิพอทานไปสัก1อาทิตย์เราก็รู้สึกว่าเราเห็นผล เพราะเราเริ่มแข็งแรงอะแล้วค่าเลือดของเรามันก็ขึ้นขึ้นขึ้นทุกเดือนจนให้ไปเมื่อเดือนที่แล้วครบคอร์ส8ครั้ง แข็งแรงมากรู้สึกเราสดชื่น แล้วน้ำมังคุดเนี่ยเป็นอะไรที่เราแบบชอบมากพอทานแล้วโอ้โหเราแบบสดชื่นมากมีความรู้สึกว่าเราแข็งแรงกว่าตอนที่เราไม่เป็นมะเร็งอะต้องใช้คำพูดนี้จริง
คะ อืม อืม
ๆนะคะ
เมื่อปี 2554 มีอาการปัสสาวะกระปิบกระปอย มีเลือดปนออกมาปรากฏว่ามันเป็นมะเร็งจริงๆ มันแพร่กระจายไปที่กระดูกสันหลังผมทำให้ผมเป็นอัมพาตครึ่งตัว ผมได้มีโอกาสใช้นวัตกรรมของ APCO แล้ว ร่างกายผมก็ดีขึ้น ผมเริ่มเดินได้ก้าวได้ ไปห้องน้ำได้ ครับก็ผมถือว่าผมโชคดี
ไกรรัตน์นาคเงินค่ะ เป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองคำเจอที่คอที่ข้างหูเนี่ยหาหมอหมอเขาก็ส่งไปโรงพยาบาลนะคะ ไปรักษา แล้วสามีเขาไปเจอนวัตกรรม APCO เราก็เริ่มทานเลยค่ะ ก็ไปฉายแสง แล้วพอเราฉายแสงไปทุก 11 ครั้ง หมอเขาบอกป้าป้าไปกินอะไรมาเนี่ย ไปกินยาอะไร ไม่ต้องฉายแสงแล้วนะ หยุดได้แล้วเพราะมันยุบมันดีมาก เพราะก่อนหน้านั้นนะคะ คือว่าบวมมากแล้วน้ำเหลืองก็ไหลต้องล้างแผลทุกวัน หมอเขาบอกว่าไม่ต้องฉายแสงเขาก็ส่งไปทางเคมีบำบัด จะให้คีโมหันมามองหน้า สามีก็บอกไม่ต้องกินยานี่แหละกินนี่แหละ แล้วเมื่อวันที่ 29 นี้ไปอีกรอบหนึ่งเขาก็บอกป้าไม่ต้องมาแล้วนะ คือมันดีทุกอย่างนะคะ
เป็นมะเร็งเต้านมตัดสินใจไม่รักษาเลย เพราะดูการผ่าตัดขั้นตอนฉายแสงคีโม
อืม
คือมันดูทรมานเราก็เลยไม่เอาดีกว่าอาการตอนนั้นก็คือมันแย่สุดๆแล้ว
ค่ะ
คือทุกอย่างมันใกล้จะดับอยู่แล้ว
ทิ้งไว้กี่ปีคะที่ไม่ได้รับการรักษา
ประมาณสัก 11 ปีได้ เลย ในที่สุดก็มาเจอนวัตกรรม APCO
กี่เดือนถึงรู้สึกว่าเริ่มดีขึ้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เริ่มจาก 5 วันเนี่ยเรารู้สึกได้ว่ามันดีขึ้นดีขึ้นได้
อืมค่ะตอนแรกที่
ตอนแรกคือเดินไม่ไหวแล้ว
เดินไม่ไหวเลยเหรอคะ
ก้าวขึ้นบันไดได้แค่3ขั้น ทุกอย่างพอ 15 วันเนี่ยเรากลืนอาหารได้
ค่ะ
หายใจสะดวก
อืม ค่ะ
ไอน้อยลง เป็นตะคริวน้อยลง
ค่ะ
แล้วจากนั้นทุกอย่างมันก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆ จน 5 เดือนเนี่ยเราใช้ชีวิตปกติได้เลย
อืม
เป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลือง ก็ลามไปที่ปอดที่ไตกระดูกขานี่หนักที่สุด ใส่เหล็กไปประมาณปีครึ่งคือกระดูกไม่ติด คือตอนนั้นมีเพื่อนเขามาบอกว่า เขาหายแล้วนะเพราะเขากินอันเนี้ย
อืม
ก็ใช้มาเราแข็งแรงขึ้นเราทานอาหารอร่อยขึ้นปรากฏว่า6เดือนผ่านไป
ค่ะ
กระดูกงอกขึ้นมาเต็มโดยที่ไม่ต้องผ่าตัดเลยขอบคุณนวัตกรรม APCO มากๆเลย
เป็นมะเร็งที่เต้านมก็ปล่อยมาถึง4 ปี จนกระทั่งอาการมันฟ้องแล้วค่ะ มันปวดแสบในร่างกาย ฉันก็เลยตัดสินใจเลยว่าต้องเจาะ ระยะนั้นดิฉันก็ได้รับประทาน
นวัตกรรมของแอปโก้
นวัตกรรมตัวนี้ พอมาฟังผลนะคะ คุณหมอบอกว่าทำไมแผลคุณที่เจาะเนี่ยมันไม่เน่ามันแห้ง ครั้งสุดท้ายก็ไปตรวจมาคุณหมอก็บอกว่าปกติไม่ต้องไปยุ่งอะไรแล้ว คุณหมอก็ยังแอบกระซิบเลยว่าไปทานอะไรมาเหรอคะ
อ่า
เป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่ขั้นที่ 3 ระหว่างที่รอการผ่าตัดนั้นเนี่ยเจ้านายผมเองได้นำนวัตกรรมของ APCO เอาไปให้ผมทานไปสัก3วัน ตอนเช้าเนี่ยก็สังเกตดูว่าเวลาตอนเข้าห้องน้ำเนี่ยนะมันมีสิ่งที่มันปลอมปนมากับอุจจาระเรา มันเป็นเศษเนื้อเป็นก้อนเนื้อที่เป็นอยู่ประมาณสัก2-3 วัน วันผ่าตัด คุณหมอใช้เวลาประมาณเกือบ3ชั่วโมง เสร็จแล้วเนี่ยผมก็ไปนอนพักอยู่ที่ห้อง ICU คุณหมอก็ไปเยี่ยมอาการ ก็ถามเฮ้ยคุณรู้สึกคุณไปทำอะไรมา ผมหามะเร็งลำไส้ใหญ่9เซนนั้นหาไม่เจอ ผมเองมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีปกติ สามารถใช้ชีวิตปกติได้เหมือนเดิม
นักวิทยาศาสตร์ไทยได้ใช้สารสกัดจากพืชกินได้ สร้างภูมิคุ้มกันบำบัดรักษามะเร็ง รวดเร็วและปลอดภัยที่สุดได้แล้วครับ